สวัสดีพี่น้อง FC ท่านเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เด้อพี่น้อง ผมเกษตรพาเพลิน มาผสมหัวอาหารหมักยีสต์เอาไปให้หมู พี่น้องนี่ สีสันของกากมันหมักยีสต์พี่น้อง สีเหลืองอร่ามเลย ครบจำนวนวันที่หมักไว้คือ 15 วัน อันนี้ที่เห็นเป็นสีดำๆนี่เป็นเม็ดกระถินเด้อพี่น้อง นี่ เป็นเม็ดกระถินที่ผมไปหามาไว้ผสมให้หมูกินนะพี่น้อง ผมลองให้กินเบิ่งแล้วพี่น้อง โอ้ มันกินดีแฮง นี่ เดี๋ยวผมสิทำการคลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน อันนี้ถ้าอยากให้ดีพี่น้องต้องเอาไปบดละเอียดเด้อ เราต้องสร้างความคุ้นเคยเขา โดยเฉพาะเม็ดกระถินมีโปรตีนอยู่แล้ว ถ้าหมูเราบ่เคยกิน เราต้องผสมกับหัวอาหารผงก็ได้ หรือปะปน แต่ว่าอยากให้ดีกับประหยัดก็คือเม็ดกระถินพี่น้อง เราบ่ต้องซื้อนะ อันนี้ผมไปหามา ช่วงนี้มันหลายพี่น้อง กระถินนี่สุกเต็มเลย แต่ว่าก็กว่าสิได้มานี่ก็ลำบากเติบอยู่เด้พี่น้อง กระถินนี่กว่าสิได้ 10 โลนี่ หาประมาณ 4-5 ชั่วโมงเด้ แต่ว่า <coughs> อยู่บ้านนั่นหลาย คันหาเบิดมื้ออีหลีก็ 40 30 40 โล ต้องหาแนวไปปูฮองเคาะเม็ดออกมา อันนี้เป็นสูตรโปรตีน 16 ถึง 17 ถึง 18% นะพี่น้อง เป็นสูตรเฉพาะเลย ซึ่งตอบโจทย์กับการเลี้ยงหมูในช่วงยุคราคาที่มันผันผวนพี่น้อง อันนี้เป็นอาหารลดต้นทุนได้ประมาณ 70% นะ ต่อให้หมูราคาถูกก็ยังอยู่รอดพี่น้อง อันนี้ล่ะ ก็เป็นสูตรอาหารที่ผมได้มาจากผู้รู้เนาะ ผู้เพิ่นมีความชำนาญ เป็นยีสต์ที่มีวิตามินถึง 32 ชนิดพี่น้อง ที่ผมเอามาเฮ็ด บ่แม่นยีสต์ทั่วไปเด้อพี่น้อง ราคาก็อยู่ประมาณถุงหนึ่งก็กิโลหนึ่งละ 600 แต่ว่ายีสต์ ทั่วไปผมก็บ่รู้เด้ว่าหมักแล้วสิได้โปรตีนประมาณ 17 ถึง 18 เปอร์เซ็นต์บ่ อันนี้ 16 ถึง 18 ล่ะพี่น้อง แต่เฮาผสมเม็ดกระถินไปนำนี่มันสิอาจถึง 20 เปอร์เซ็นต์เนาะ มันเป็นการเพิ่มโปรตีน ซึ่งเม็ดกระถินนี่มันมีโปรตีนอยู่แล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมเกษตรพาเพลินพี่น้องก็ต้องขอลงเนาะคลิปไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกท่านเนาะอยู่ดีมีแฮง ประสบความสำเร็จกับการเฮ็ดเกษตรปศุสัตว์เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ